เออห้าอันก็ได้ห้าอันก็ได้เออเอาห้าอัน
เออเลขนำโชคแม่เลขห้านี่ไง
แล้วก็อันนี้ข้างหน้าสองอัน
นี่ไง
เพราะแล้วก็ตรงกลาง
นี่ไงห้าอันโอเค อ่ะ
โอเคไปปิดไฟ
โอเค เฮ้ยกล้องก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดื
เออ
ด
เด
เดี๋ยวแม่หยุดหยุดหยุดมันต้อง
อ่า
วันนี้นะครับก็คือวันเกิดของแม่หนูเอง
ซึ่งเป็นวันพิเศษสำหรับครอบครัวเราคือเป็นวันเกิดของคุณแม่นุ้ยใช่ไหม
ใช่
แล้วธันวาความเป็นเด็กดีไหมวันนี้
แล้วก็
ไอ้วันนี้ธันวาร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่นะ โอเค
โอเค
อ่ะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
Happy birthday to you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 
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
to you อ่ะให้แม่นุ้ยเป่าขอให้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเราต้องไปเอา
ฟังเลยนะ
อ่าครอบครัวเรา
บ้า
ขอให้แม่นุ้ยสุขภาพแข็งแรงอ่ารวยๆสุขภาพแข็งแรง
แรง เฮงเฮงรวยรวย แรง
เป็น
หาตังค์ได้เยอะๆใช่ไหมคะ
หาตังค์ได้เยอะๆ
เยอะ
อ่าเป็นที่รักของ
ค่ะ ขายของดีๆ
เออขายของดีๆด้วย
โอเค เป่าได้เลยอ่ะอธิษฐานก่อน
หนึ่ง สอง สามถ้าเราเป่าเท่ากันหนึ่งสองสาม เอาดิ
เอ้าเราจัดการเอ
เอ้ ย บายเป็นไงมั่งวันนี้วันเกิดแม่เอง
แม่แม่ขายคลิปไว้ให้ดู
เป็นไงแม่หนูอวยพรให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ขายของดีๆเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณนะคะ
หนูขอให้แม่อายุยืนยาวไปตลอด
อือหือ
หลอด
อืม เค้กมันละลายแล้วอะ เค้กเกิด
แข็งไหม
อุ้ยแข็งอยู่
เอ้ยแล้วมันก็ไม่สวยและมันก็ ออกมา น่ากิน ได้กินแล้ว
เค้กมันเกิดทำไม
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ Happy Birthday เสร็จแล้ว และนี่คือเค้กน่ากินไหมครับ นี่วิปครีม อร่อยมากเลยครับ เยี่ยมเยี่ยม นี่นะครับใครอยากกินก็ไปซื้อได้ที่ ได้ที่ครีม ข้างล่างข้างล่างมันละลายแล้ว
อือหือ อร่อย เออเออจะชิมอร่อยนะ
และสิ่งที่แม่เมีย
อืม
โอ๊ย และสิ่งที่แม่ยังไม่รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าผู้ชม
คือ อืมถ้าหนูเป็นแบบมือก็พอจ้ะ อืม
ถ้าเกิดเป็นวานิลลากับโอริโอน่าจะอร่อย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาแบ่งใคร ไม่ใช่เลย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังกินกันอยู่
เนี่ย
ใครที่เห็นคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แล้วช่วยอวยพรให้ให้แม่ด้วยเนาะ
ใช่ครับแต่อวยพรมาในคอมเมนต์นะครับ
เออโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ อร่อย